สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันบ้าง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เช่นว่าย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมทางด้านตอนบนของประเทศไทย ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลางนะคะ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ค่ะสำหรับภาคใต้เราจะเริ่มมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเพิ่มขึ้นในหลายๆพื้นที่ค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวาริชนิดไออาร์ค่ะเช้านี้จะเห็นว่ามีเมฆน้อยมากท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ จากเรดาร์ชุมพรนะคะ จะเห็นว่าภาคใต้เราไม่มีฝนค่ะสำหรับภาคใต้ตอนกลางก็เช่นกันไม่มีฝนค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวันวัดได้ สามสิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และการอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่อำเภอกาญดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ ไม่มีรายงานฝนตกค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกค่ะช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้ค่ะทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อยบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดประจวบเพชรบุรีชุมพรสุราษฎร์นครปัตตานีสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะมีฝนได้เล็กน้อยนะคะมีฝนได้น้อยละลอยน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับภาคใต้ตอนบนนะคะจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรเช่นกันค่ะ การไม้ภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่สิบนี้ค่ะภาคใต้ตอนบนค่ะวันที่สี่ถึงวันที่สิบนี้จะมีฝนได้ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะในส่วนของผลกระทบต่อการสะสม พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดนี้นะคะมีผลกระทบปานกลางค่ะหลังจากนั้นวันที่แปดถึงวันที่สิบค่ะมีผลกระทบที่น้อยค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะคะวันที่สี่ถึงวันที่สิบค่ะมีฝนได้ร้อยละสิบถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ผลกระทบต่อการสะสมของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงวันที่สี่กับวันที่ห้านะคะมีผลกระทบที่น้อยหลังจากนั้นค่ะวันที่หกถึงวันที่สิบจะมีผลกระทบที่น้อยมากค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน